สวัสดีทุกคนนะครับ กับบรรยากาศยามเย็นที่บ้านของเรานะครับ เห็นไหมนะครับ ใช้กล้องหน้านะครับ นี่ยืดแขนสุดได้เท่านี้นะครับ นี่บรรยากาศ บรรยากาศหน้าบ้านของเรานะครับ สังเกตอะไรปะตัดผมมาใหม่ เออนะครับทำการตัดผมมาใหม่ นี่เป็นไง โอเคไหมโอเค ตัดผมโกนหนวดก็ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นนะครับ พอดีเราจะต้องไปทำงานใช่ไหมเออเดี๋ยวคนไข้ตกใจว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึง <laughs> หนวดเคราเยอะขนาดนี้นะครับ ตัดผมปกติใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่วันนี้ตัดผมไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เนื่องจากแม่ค้าตัดผมไปด้วยแล้วก็ขายใบกระท่อมไปด้วยนะครับคุณผู้ชม เป็นไง โอเคไหม ปกติก็ตัดผมอยู่แล้วครับ แต่กลับมาบ้านไม่ค่อยได้ตัด กลับมาบ้านไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองนะครับ ดูดีไหม ดูดีเนาะใช่ไหม นี่ หนวดเคราก็ไม่มีแล้วอืมหนวดเคราไม่มี แฟนดีๆก็เช่นกัน ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะ อยากให้ดูตัวข้างหลังกล้องมากเลยครับ ตัวข้างหลังกล้องมานี่ดิ เร็ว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  เดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อน นี่แดกอะไรอยู่ครับ
<laughs>
หนูแดกอะไรครับ
แดกขี้หมา
เอาใหม่
<laughs> บอกแม่
เอา เอาใหม่ เร็วมาใหม่ ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะ แดกอะไรอีกแล้วครับ
<laughs>
ยิ้มสวย หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวไปติดตามกันเลยเขาพูดเพราะ
ใช่ไหมครับ อันนี้คือคนที่พาเราไปตัดผมนะครับ แซ่บบ่
บอกแบบ
มันขโมยกิน อะไรวะ
หัวกล้วยชาวกันเรา
มันขโมยกินเฉาก๊วยชากังราวอีกแล้วนะครับ เราซื้อมาหกห่อทุกคน มันขโมยไปกินไปแล้วสองห่อใช่ไหม มันต้องจ่ายตังค์มาให้เราสิบหกบาท
คนจะของกินไม่หวานสักคำ
เอาเงินฉันซื้อไหม
เหรอแล้วใครแล้วใครพาไป
ฉันตอน ฮะ
แล้วใครแล้วใครพาไป
ไผเป็นคนขับรถ ฉันเป็นคนขับรถ แล้วก็เงินฉันพร้อม
ตุ้มตาม
อ้าว กูต้องจ่ายเงินให้เจ้าของ ดูดีไหม ดูดีเนาะ
บอกคือ
ปวดแขนมา เปลี่ยนแขนแล้วกัน นี่นะครับ มันไปแล้วทุกคน ด้านหลังของเราสองต้นนี่คือต้นทุเรียนนะครับ นั่นคือเติ้ล แล้วก็น้องชายของเติ้ลก็คือตูมตามนะครับ หมาชื่อเพราะกว่าคนอีกนะ หมาชื่อตูมตามนะชื่อเพราะกว่าคนอีก <laughs> บ๊ายบายครับ